สวัสดีครับผมอาจารย์โหม่งครับ
สวัสดีค่ะ ครูแอร์ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาด้วยเรื่องของ จะปรับปรุงอาคารเดิมเป็นบ้านนกหรือสร้างใหม่ดี EP.8 นะครับวันนี้ ก็ มันก็เป็นข้อสงสัยของเพื่อนๆหลายคนรวมถึงเมื่อก่อนนะคุณแอนนะตัวผมเอง
ครูแอร์ก็คิดค่ะครูแอร์คิดประหยัดก็อย่างที่เราบอกแล้วว่าเราก็ไม่ได้มีเงินทุนมากมายในการก่อสร้างแต่เรามีบ้านอยู่อีกหลังหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้อยู่อาศัยในสมัยเมื่อก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ก็คิดว่าเราจะเอามาปรับปรุงสร้างบ้านนกดีไหมเนาะเนี่ยค่ะเรามีอาคารเดิมอยู่แล้ว
ครับ ทีนี้
แล้วก็เลยถามอาจารย์โหม่งเพราะความที่อาจารย์โหม่งเขาจะรู้เรื่องดีเรื่องการก่อสร้างเราก็ต้องมีความคิดเห็นว่าถามว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเขาก็จะตอบว่า
ครับก็
ดีไหมคะอาจารย์โหม่งถ้าเอาบ้านคนที่มีอยู่แล้วเอามาปรับปรุงสร้างบ้านนกดีไหมคะ
ตอนแรก ผมก็เดินไปดูอาคารนะวันที่ครูแอร์บอกผมก็ เจอทั้งตุ๊กแกจิ้งจก <laughs> สารพัดเลยครับทีนี้มันก็มีความคิดที่ว่าแล้วก็ร้อนด้วยครับซึ่งอาคารที่เป็นบ้านคนเดิมเนี่ย ก็แน่นะครับสร้างให้คนอยู่ไม่ได้สร้างให้นกนางแอ่นอยู่นะครูแอร์นะทีนี้ก็
ค่ะ
คุยกันไปคุยกันมาก็เลยเหมือนกับที่ผมบอก EP เมื่อ EP 7 นะ ก็เป็นการ ขอยืมที่คุณยายสร้างใหม่
ใช่ค่ะ
ครับแต่ว่าผมก็นึกถึงเพื่อนๆผมเลยทำ EP นี้ขึ้นมานะครับก็จะมี บางเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะมีบ้านที่เป็นอาคารบ้านที่เป็น อาคาร
บ้านพักอาศัยอยู่แล้ว
ใช่มันพักอาศัยอยู่แล้วนะครับ
แล้วไม่ได้ใช้งานหรือว่าเป็นโกดังหรือว่าที่จอดรถ
ใช่ใช่ ครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงกันไปให้ดูนะครับข้อแรกเนี่ยกรณีปรับปรุงอาคารเดิมเป็นอาคารบ้านนกนะครับไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวผม จะให้เพื่อนๆไปสังเกตดูว่าอาคารเนี่ยดูซิว่ามีการทรุดตัวของอาคารไหม มีรอยร้าวที่ผนังหรือเปล่าถ้ามีรอยร้าวเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการเขาเรียกทรุดตัวของอาคารแล้วมันเกิดการฉีกตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ ดูว่าอาคารเนี่ยอาคารของเพื่อนๆอาจจะอยู่ในสภาพที่ดีกว่าอาคารของผมก็ได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ย แล้วมันจะมีข้อดีก็คือ เมื่อมันมีอาคารเดิมอยู่แล้วมันก็จะลดเรื่องของต้นทุนในการก่อสร้างนะคุณนะ แล้วก็มีความรวดเร็วในการมันเร็วกว่าแน่นอนแหละมันเร็วกว่าในการก่อสร้างอาคารบ้านนกขึ้นมาเป็นหลังใหม่ครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยจะมีเยอะกว่าครับเดี๋ยวไล่เรียงไปทีละข้อนะครับ ก็คือมีขีดจำกัดเรื่องของขนาดอาคารเช่นความกว้างความยาว ไม่เพียงพอต่อความต้องการของเจ้าของอาคารก็เช่นแบบเจ้าของเขา ต้องการบ้านนกที่มีขนาดใหญ่แต่ว่าบ้านที่มีอยู่แล้วมันเล็กเกินไปนะครับ จำนวนชั้นของอาคาร ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ อาจจะเดิมเนี่ยเป็นบ้านคนที่มีชั้นเดียวเป็นคสลชั้นเดียวแต่อยากจะได้เป็น2ชั้นก็ทำไม่ได้นะครับผมไม่แนะนำให้ไปต่อเติมจาก คือโหลดเขาก็คืออาคารที่ถูกออกแบบเป็นชั้นเดียวเนี่ยเขาจะรับโหลดก็คือรับน้ำหนัก ของ จะมี live load กับ dead load นะคือ live load ก็คือ ไอ้น้ำหนักของเขาเรียกว่าคนหรือว่าสิ่งของที่สามารถเคลื่อนที่ได้ dead load ก็คือน้ำหนักบรรทุกคงที่นะครับก็น้ำหนักตัวอาคารน้ำหนักคานเสาอะไรต่างๆ พวกนี้เพื่อความปลอดภัยเพื่อนๆอย่าไป พลิกเขาเรียกว่าไปพลิกแพลงหรือไปรื้อแล้วไปต่อเป็นสองชั้นนี่อันตรายมากผมไม่แนะนำนะครับผม ส่วนนะ แวนมีอะไรจะสรุปไหม
ครูแอร์
ข้อ
มีความคิดเห็นว่าก็จากประสบการณ์ที่ผ่านไหมเนี่ยค่ะครูแอร์ก็เลือกที่จะตัดสินใจหาเงินทุนและเราทำบ้านนกใหม่เลยดีกว่าค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าด้วยองค์ประกอบต่างๆมันสามารถควบคุมง่ายอุณหภูมิความชื้นทุกอย่างเลยอะค่ะ
ใช่ ครับผม
มันดีกว่าที่ว่าเราจะไปปรับปรุง ไอ้บ้านคน และให้มาเป็นบ้านนกค่ะครูแอร์ไม่แนะนำเลยค่ะ
ครับข้อ2ก็คือนั่นแหละฮะการก่อสร้างอาคารบ้านนกขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ดีอย่างที่ครูแอร์บอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็อาจจะใช้ทุนสูงกว่าจริงแต่ว่า มันเขาเรียกมีโอกาสประสบความสำเร็จและเร็วกว่าการดัดแปลงอาคารแน่นอนนะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ การเขาเรียกการออกแบบดีๆเนี่ยเพื่อนๆจะคุมตั้งแต่เรื่องระบบเสาเข็มฐานรากนะครับการสร้างที่ถูกต้องเรื่องผนังการใช้วัสดุ ที่ดีๆนะคุณแอร์นะมาใช้กับบ้านนก
ลงทุนเยอะแต่ไม่ได้มาเครียดทีหลังอะค่ะเพราะว่าเรา
ใช่ครับ
สร้างเพื่อนกเลยทุกสิ่งทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างมันจะได้
ครับ
ทุกอย่างหมดเลยถ้าใช้บ้านคนจะเจาะตรงนู้นเพิ่มตรงนี้มันก็ยากกว่าแล้วก็ไม่รู้ผลออกมามันจะได้เหมือนกับที่ว่าเราสร้างขึ้นมาใหม่ไหมอะค่ะเพราะมันมีองค์ประกอบอีกมากมายในการที่จะทำบ้านนกอะค่ะ
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ ครับ ครับ นั่นแหละที่ผมบอกว่าคือให้เพื่อนๆหาความรู้ก่อนยังไม่อย่าเพิ่งไปรีบสร้างนะครับหาความรู้กันมากๆก่อน ก็ตามได้เดี๋ยวผมกับครูแอร์จะทำนะคอนเทนต์ดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นการแก้ปัญหานะครับ ให้เพื่อนๆมีความรู้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว ค่อยลงมือทำกันนะครับ
แต่ถ้าเพื่อนๆมีความรู้
ครับ
เพื่อนก็จะประหยัดค่าที่ต้องไปจ้าง
ครับ
พวก consult หรือว่าพวกที่เขารับจ้างสร้าง
รับจ้างทำบ้านนก
บ้านนกอยู่เนี่ยค่ะเราก็ไม่รู้ในความสามารถของพวกเขา
ครับ
หรือว่าถ้าเขามีความสามารถดีแต่วันต่อไปข้างหน้าพวกเราก็ต้องดูแลบ้านนกของเราเองค่ะ
ใช่ครับใช่ครับเรา ครับเราต้องดูแลเขาเรียกต้องดูแลเองเป็น
ระยะยาวด้วยค่ะเพราะฉะนั้นครูแอร์แนะนำว่าถ้าคุณมีความรู้เพื่อนๆมีความรู้ด้วยตัวด้วยความรู้ของเพื่อนๆเองเนี่ยเพื่อนก็จะดูแลได้แล้วก็จะถ่ายทอดไปสู่รุ่นต่อรุ่นได้แล้วก็ประหยัดในการก่อสร้างแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ ตัวเอง ครับ ครับความรู้อยู่กับตัวนะไม่ไปไหนนะครับมีแต่จะเป็นผลดีกับตัวเพื่อนๆเองนะครับ
ค่ะ ลงทุนในความรู้เรื่องจะทำบ้านนกยังไงให้ประสบความสำเร็จครูแอร์ว่าคุ้มค่ะคุ้ม
ใช่ ครับ การแล้วก็การก่อสร้างรวมถึง ความคุ้มค่าเนี่ยมันมีความคุ้มค่ามากกว่านะเมื่อเราได้ก่อสร้างอาคารได้ถูกหลักทุกอย่างครับสามารถใช้อาคารเก็บรังนกได้ยาวๆเลยครับเพื่อนๆอันนี้เป็นข้อดีข้อนึงเลยนะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าอาคารจะทรุด พังหรืออะไรพวกนี้แล้วก็ระวังระบบให้ดีเนี่ยเก็บกันลูกหลานนะรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ
ค่ะ สำเร็จรุ่นเรา
ครับ
แล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังดูแลกันได้ต่อไปยาวๆเก็บกันไปหลายๆรุ่นเลยค่ะ
ครับแล้วก็จะแนะนำว่าเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามความรู้ดีๆได้นะครับ ผมก็ผ่านเรื่องของการเป็นมือใหม่มาแล้วกับครูแอร์นะแล้วก็นึกถึงพอนึกถึง
ค่ะ มือใหม่ มือใหม่เราก็ผ่านมาแล้ว
ครับ
เราไม่มีเงินทุนเราก็มีมาแล้วที่เราไม่มีเราก็มีมาแล้วค่ะ
ครับ ก็ผ่านมาแล้วถ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ครูแอร์อยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรนะคะมันอยู่ที่ใจเรานี่แหละว่าเราต้องการสิ่งนั้นจริงหรือไม่ถ้าเราต้องการมันจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
เป้าหมายของเราเราก็จะเดินไปถึงเป้าหมายนั้นได้อะค่ะเราไม่ท้อครูแอร์และอาจารย์หม่งเป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมันถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ ครับของอาจารย์โหม่งครูแอร์สอนรวยด้วยบ้านนกครับ แล้วก็ยังไงถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยก็ข้อความมาได้นะครับถ้าอาจจะตอบช้าหน่อยแต่ก็ตอบนะครับผม นะครับแล้วก็สำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย